เฮ้ย โตเป็นควายเล่นเล่นเกมอยู่เหรอวะ
ก็ดีกว่ามึงอ่ะเห็นว่าเป็นเด็กเดินยาไม่ใช่เหรอ
เฮ้ย อย่างน้อยกูก็หาตังค์ได้เหรอวะแล้วไอ้เกมของมึงอ่ะ ใช้ในชีวิตจริงได้เหรอ
เออแล้วมึงมาทำไมวะ
กูมายืมตังค์มึงว่ะ
ถุยนี่เราหาตังค์ได้
เฮ้ยกูจะเป็นต้องใช้เงินจริงๆเห็นว่ามึงได้ตังค์จากเกมหานี้ด้วยไม่ใช่เหรอ ยืมหน่อยดิ
เออแป๊บนึง ครับ ในชีวิตผมมีแค่สองอย่าง คือไอ้เต้ กับความรู้เรื่องปืนจากในเกม ผมเล่นเกมยิงตั้งแต่จำความได้ ปืนทุกรุ่น ตั้งแต่ของสหรัฐไปจนถึงรัสเซีย ตั้งแต่รุ่นเริ่มแรก จนถึงรุ่นปัจจุบัน ล้วนผ่านสายตาผมมาทั้งหมด แต่ถึงจะรู้มากแค่ไหน ผมก็ได้แต่มองมันผ่านหน้าจอ เพราะความเป็นจริง มันดูน่ากลัวเกินไปสำหรับผม
ขอบคุณครับ Dr.York ฟิล์ม
ฮัลโหล อะไรของมึงวะ ให้กูไปข้างนอก ตอนนี้ มึงจะมากไปแล้วนะเว้ยเต้ เออเออกูไปก็ได้แต่ครั้งนี้ครั้งสุดท้ายแล้วเว้ย
เฮ้ยนั่นไงเพื่อนกูมาแล้ว เฮ้ย
เฮ้ยเฮียอะไรวะ
มันต้องการเงินมือให้มันเราก็รอด
ก็เงินก้อนสุดท้ายอ่ะกูก็ให้มึงไปเมื่อตอนเช้าไง
เฮ้ยไม่ตลกเลยด้วย
มึงเลือกเลย คนไหนจะตายก่อน ได้ กูจะฆ่าไอ้เฮียนี่ก่อน มึงจะได้นึกออกไหมว่ามึงยังมีตังค์อีกไหม โอเค
เฮ้ยมึงยิงเลย ยิงดิ เฮ้ยมึงยิงเลย ยิงดิ เฮ้ยมึงมาเดี๋ยวกูยิงเอง โถ่เว้ยมึงอะ
นี่มันเรื่องเฮียอะไรกันวะ
ใครจะไปรู้ว่ามึงไม่มีตังค์
แล้วใครมันจะไปให้มึงได้ทุกครั้งวะ
เออกูขอโทษ
โทษเฮียอะไรอ่ะเกือบพากูไปตายแล้ว
แต่คนที่มันตายมันไม่มีแค่มึงนะเว้ย
แล้วมึงจะไงต่อวะ
กูก็คงค้างบ้านมึงสักพักอ่ะ อืม
เฮ้ยได้ไงวะ
เห็นไหมล่ะบอกให้ยิงไม่ยิงถ้ามึงยิงอะนะป่านเนี่ยมันคงไม่เอาเรื่องไปบอกพวกแม่งหรอก ไหนว่าเก่งเรื่องปืนนักหนาไง ฮะ ชิ ชีวิตจริงอ่ะมันไม่มีจุด save นะเว้ย ทำไปแล้วอ่ะย้อนกลับไม่ได้นะจำไว้
เฮ้ย นี่มันปืนกล็อกสิบเก้าที่ผลิตโดยกองทัพสหรัฐในสมัยสงครามนี่ แรงดีดมันแรงมากเลยเนี่ย
เออ ในตู้เย็นไม่มีอะไรกินเลยวะมีแต่อาหารหมา เดี๋ยวกูจะไปซื้ออะไรกินมึงเอาอะไรไหม
อืม เอ้ยให้มึงไปซื้อข้าวเหรอ กูซื้อเองดีกว่า เดี๋ยวมึงได้เรื่องกลับมาอีก เฮ้ย ไอ้เหี้ย
เฮ้ยมึง วิ่งหนีก่อนเร็ว เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แม่งเหนื่อยชิบหายเลยว่ะ ว่ามันคงไม่ตามมาแล้วแหละ เออ เฮ้ย ไปแล้ว เฮ้ย
เฮ้ย ไอ้เต้ เฮ้ย
ชีวิตจริงมันไม่มีจุด save เกมกูจบแล้ว มึงหนีไป ไอ้เคนมึงลาก่อน
ผมรู้มาว่าแจ็คมันมีน้องสาว แล้วมันจะมาร้านนี้ด้วยกันทุกสัปดาห์ วันนี้ผมจะมาหามัน มาหาคนที่ฆ่าเพื่อนผม มาที่มันเจ็บปวดเหมือนกับผม และผมจะจบเรื่องนี้สักที ผมครับ เดินไป
มึงจะอะไรวะ
บอกที่ซ่อนหัวหน้าของแกมา
ไม่บอกหรอกเว้ย
มึงอย่าคิดว่ากูไม่กล้านะ
โอเคบอกแล้ว เขาชื่อเฮียตีโอชา อยู่ที่ตึกล้างซอยสี่ มึงไม่ชนะเขาหรอก
แจ็คบอกกูแล้วว่ามึงจะมานะ แจ็คเป็นคนฆ่าคนอื่น แต่ทำไมถึงกล่าวหากูซะล่ะ
หมาน่ะมันทำงานเป็นฝูง ถ้าหัวหน้ามันตาย ที่เหลือก็ตายหมด
ช่างมั่นใจอะไรทั้งนั้น แกก็รู้สินะ ว่าถ้าหากปืนของฉันถูกยิงออกไปแล้ว เจ็บ มึงนึกว่าตายมาแล้วเหรอ
มึงรู้หรือเปล่า ชีวิตจริงเนี่ยมันไม่มีจุด save ถ้าตายแล้วก็จบกันไม่มีโอกาสเริ่มใหม่
เฮ้ย